อ่าจรัญสี่หกนะครับน้ำเริ่มมาตามท่อแล้วนะครับ นี่ครับวัดบวรมงคลนะครับ นี่ครับซอยจรัญสี่สิบหกนะครับน้ำเพิ่มแล้วครับมาแล้วครับ นี่คือท่าน้ำท่าน้ำบ บวรมงคลนะครับซอยสี่สิบหกครับน้ำลดมาแล้วครับเนี่ย นี่สนครับสนบวร นี่ ลดมาแล้ว โอ้รถ จมน้ำแล้วนะครับ รถตำรวจตำรวจนะครับ ครึ่งคันนะครึ่งล้อแล้ว ลงแล้วเมื่อวานตอนเช้าทุ่มแค่ไหนอ่ะ
ตอนเช้ายัง
อยากขึ้นพูดวันนี้ใช่ป่ะ
ขึ้นสายๆขึ้นเที่ยง
เยอะขนาดไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยขนาดนี้คงจะเยอะเมื่อวานเมื่อวานเยอะกว่านี้
เมื่อวานเยอะกว่านี้ถึงไหนอ่ะ
เมื่อวานออกไปยันนู่น
อย่านู่นเลยเหรอ
หน้าร้านค้า
อ๋อ เนี่ยน้ำทะลักเข้ามาแล้ว นะครับรถจมน้ำเนี่ย นี่ สถานีตำรวจบวรมงคลครับ นี่คือวัดบวรนะครับบมนะครับ ฝนตก น้ำท่วมขึ้นแล้วจากริมใกล้ๆเจ้าพระยา ถึงวัดแล้ว โอ้โห อย่างโจ๊กเลย เนี่ยจรัญสี่สิบหกนะครับแต่ วัดบมครับ น้ำท่วม เดือดร้อน